ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าเปลี่ยนท่าอื่นจะน่าสนใจ
อีกท่าหนึ่ง
ได้อยู่
อีก
มากขึ้น
ได้อยู่
ท่าหนึ่ง
มันก็ไม่น่าสนใจมันอยู่อย่างเงี้ย
ก็เอาดิอีกท่าหนึ่งมา
ชอบหรอ
เอาเร็วๆดิเอา
มาอย่าเขินตัวเองห้ามคัดตัวเองมาเต็มน้ำ
มา ท่าอื่นนะ
ลองปะ
เอ็มไปสู้
เอ็มมาด้วย
เอ็มไม่น่าเข้าเลยว่ะ
เอ็มมา เอ็มมา
หนูเอาแล้วแหละเอาเข้ามา
เอ็มมาสู้ เอ็มมันได้แล้วเอ็มอันนี้ถือว่าช่วยเพื่อนหนูอะได้แล้วช่วยน้ำ
อ่ะทำอะไรคะ
เมื่อกี้
หน่อย
เราพูดเองเราพูดเอง
เมื่อกี้ เมื่อกี้คิวเพิ่งบอกเองว่าแบบเออถ้าเอ็มจะขนาดไหน ก็จะ
เออ
ทำอะไรคะ
ขนาดนี้
เอมมาช่วยส่งเมื่อวานเจ้าเอมได้ทะลุออกมาแล้ว
ว่าจะไม่ทำนะ
นะคะ
อะไรเซ็กซี่มา
น้ำจะต้องบอกว่าทะลุกรอบของความ
ว่าจะไม่ทำนะ
sexy ที่รู้สึกว่าอยู่ข้างในออกมาให้ได้
เหลือรอดแล้ว
จริงเหรอ
เอาชนะเอมให้ได้เอมเขา sexy แล้วน้ำเอาชนะเอมให้
หัวไหนดูดิ
เอ็มเอ็ม
ได้
หัวยุ่งอีกแล้วคืออะไร
เอ็มคะเลือกท่ามาหนึ่งท่าถ้าเต้นหนูอะค่ะแล้วก็พูดคำว่าลองปะ
ค่ะ
ซึ่งในหัวค่ะหนูจะใส่คำพูดอะไรลงไปก็ได้
เอมบอกว่าสบาย นะ
ท่าเต้นอ๋อท่าข้างล่างไง
คำพูดในหัว
เอมบอกว่า
ที่ไม่สามารถพูดออกอากาศได้
โอ้ยเขาบอกเอ็มมัน21 ปี
เออไม่รู้
พอเหอะเมื่อวานเอมทำไปทุกอย่างแล้ว
ยุ่งกับเขา มาเอาพี่เอ็มก่อนพี่เอ็มก่อน
น้ำ
ทำไมคะ
แมตช์แรกพี่เอ็ม
เมื่อวานเรามีคอแดนด้วยเหรอ
แมตช์แรกพี่เอม
แมตช์แรกพี่เอ็ม
เอ้ยไม่คอแอคติ้ง
ระดับหนึ่งระดับห้าใช่ไหมครู
มี5 ระดับ
อ๋อมีระดับหนึ่งด้วย
จัดมาน้องสาวพี่รอชมอยู่
5 แบบแต่5แบบขอหนักขึ้นเรื่อยๆหนักคอขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
น้ำลองมาโชว์ก่อนสักอันหนึ่ง
อ่ะน้ำโชว์ก่อน
โอ้ยังไม่พ้นอันดับหนึ่งเลยเนี่ย
น้ำไปก่อนน้ำไปก่อนให้น้ำก่อน
เอาเหรอ
ได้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 
ให้น้ำก่อน น้ำก่อนมา
ระดับหนึ่ง
ลองปะ
เออ so soft นะพอเขามา soft
soft มากเลย
อย่า soft เท่าเขานะ
เอาชนะกันมากขึ้นเรื่อยๆดีกว่าไหมพี่ครูปาคะ
ใช่
มันได้
ให้มันได้
อัน
เรา
เห็น
นี้หนึ่งเป็นสองนี่เป็นสามนี่เป็นสี่นี่เป็น
ต้องโหมต้องโหมต้องโหม
ถ่ายขอถ่ายกล้องนะฮะต้อง
ห้านี่เป็นหก
อ๋อ
มาค่ะ
เรา
มายืนด้วยกันมายืน
สู้กันค่ะ มายืนหันหน้าชนกันอย่างนี้เลย
เออ
pattern
แต่ต้องมาหันหาผู้ชายผู้ชายโทษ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 
ไม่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 
ใช่ใช่ใช่ ลองป่ะ
น้ำมาเอง
What
บอกแล้วว่าเอมได้ก้าวผ่านมาแล้วเอมเธอคือความภาคภูมิใจ
เดี๋ยวผมว่าระดับห้ามีตัวสู้แน่นอนครับอย่างเงี้ย
นี่แค่ระดับหนึ่งนะเนี่ย
ยืนน้ำมาสู้
ยอมเหรอพี่ยอมเหรอยอมเหรอยอมเหรอ
น้ำมาสู้
น้ำ
หนูกำลังหาท่าเพลงหนูอยู่ค่ะครูค่ะ
เออ
คืออะไร
น้ำมาอย่าคิดเยอะ
โอ๊ย ขนลุก
คนลุก
น้ำมาอย่าคิดเยอะ
มาระดับหนึ่ง
ไม่ได้มีท่าอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรค่ะมันมีทุกคน
คิดสดเลย
สุดเลย
แค่ทำอย่างนี้มันก็ทำได้เออ
ทำไมไม่จัดทั้งหมด โอ๊ยน่ากลัวจัง
มาน้ำ
คุณดูค่ะ
ไปอย่าไปสน
เร็วๆ
ก็คุณดู
อย่าดึงเชงอย่าดึงเวลา
อย่าดึงมา
ลองป่ะ
เฮ้ยได้อีกเยอะ
ทำไมดูแมนจังพี่
เอมนี่ระดับหนึ่งยังชนะระดับสอง
ระดับหนึ่งอ่ะ
เอ้ย
แกคิดแค่ว่า
ถอดเลยถอดเลยก็บอกว่าถอด
ไม่มีใครอยู่เลยเว้ยแล้วแกรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแค่สองคนอะ
แล้วเอมมาถึงจัดเต็มมากเฮ้ย
ทำให้มันรู้สึกว่ามันก้าวข้ามขึ้นไปแล้วมันรู้สึกว่าแบบ
ก๊อกสองเนี่ยขออีกนะ ขอเสียงขอเสียงแบบ
เฮ้ย เนี่ยแหละ คืออยู่กันสองคนแล้วถ้าแกไม่ได้ผู้ชายคนเนี้ยแกจะเสียใจไปตลอดชีวิต
ต้องเรียนมา
นะอันนี้ครูต้องแบบ
ไม่เอา
คิดอยู่ในใจเลยว่าถ้าไม่ได้ผู้ชายคนเนี้ยเสียใจตลอดชีวิต
ไม่เป็นไรมันจะไม่ได้ยิน
ต้องทำให้แบบ
ติดจะดมแล้วทีนี้
มากที่สุด
คืนออกมาไม่ติด
ก้าวข้ามมาคุณรู้ว่าแกอะไรเพราะมันอยู่ในสาธารณะแต่ว่าให้แกคิดว่ามันเป็น performance แกคิดว่าเป็นตัวเอง คิดเป็น character คนอื่นที่แบบ เป็นบริทนีย์สเปียร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยของแกไปเลยเว้ยเป็นชา
เอ็มต่อเลย
บอกพี่เอ็ม
กีล่าถ้าเกิดชากีล่าเขาไม่อยู่ตรงเนี้ยเขาจะทำอย่างไร
เดี๋ยวมันขาด ต่อไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
เอออย่าไปคิดว่าเป็นตัวเองที่แกทำอยู่ไม่ใช่แกสวมวิญญาณคนอื่นอยู่
เหรอคะหนูว่าหนูเป็นตัวเอง
เอ็มเร็วดิ
เดี๋ยวมันจะไม่ sexy
อย่า
ใช่ลองดูขอลองดูขอลองดูอ่ะขอลองดู
บอกแล้ว บอกเอ้ย
คิดว่าตัวเองเป็นชากิล่า มาไม่ใช่น้ำ
ชินยุราธรรมโอ
อืม อืม ใกล้ๆเลยเขาไม่อยู่ใกล้
ไม่ต้องไอ้พวกนี้ในเท่านี้ก็พอแล้ว มาลูกเอ้ย
เดี๋ยวหนูนะหนู
สู้เอมค่ะมาค่ะ
สวย
เออ
เออเออเออ
battle ค่ะ battle
ลองป่ะ
เออ
เอ็มมาต่อเลยเร็ว
รออยู่ค่ะต่อแล้วพ่อ
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นน้ำห้ามคัดตัวเองน้ำต้องค้างไว้
มา
ค้างไว้ตาสุดท้ายก่อนที่ยังไม่ได้คัดก็ต้องมาเต็ม
เลยเลย
moment
ค่ะ
คิดขายาวเลย
สุดท้ายอ่ะสำคัญ
ฮะ
เฮ้ยใจเย็นไม่ต้อง
มาภาพซูมครู
อ๋อไม่ต้อง
3D
อย่าแกล้งเพื่อน
อย่าเยอะด้วยว่าลำบากคนอื่นเขาเนี่ย
ลองป่ะ
โอ้โห ไม่ไหวแล้วครู
น้ำก็เขา sexy แล้วเขาก้าวข้ามมาแล้ว วันก่อนเพื่อนยังทำไม่ได้อยู่เลยมาน้
คือแบบ โอ้สุดยอดว่ะ
ำมา
ลุงนี้จีบดีกว่าเนี่ยจีบนาน
เต้นเต้นเต้นดีใช่ไหมเต้นดีเต้น
ลุงนี้ผมจีบนานแล้วไงโอ้โห sexy ขนาดนี้
What
มา
โอ้ยพี่ใหม่นะ
อันนี้มาใส่ตลก
ผมต้องตั้งแล้วแหละ
สั่นเขามีของเขาอยู่แล้วมาหาน้ำเอาให้เอาเบอร์3ค่ะมากกว่านั้นอีกค่ะ น้ำแค่คิดว่าทำได้อีกหรือเปล่าตอนนี้น้ำยังคิดว่าตัวเองเป็นน้ำอยู่น้ำคิดว่าตัวเองเป็นชากิล่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขาท่าทางมาได้อีกหรือเปล่า
น้ำเสียงในหัว คำพูดอะเหมือนที่คิวมันพูดกับแกอะ
มา
ลองปะ
ยังไม่สุดค่ะอีกทีค่ะ
หรือมา drop เอาตอนท้าย
มันมาแล้วแต่มัน drop ลง
อีกนิดนึงฮะคะ
มา drop เอาตอนท้าย
มันมาแล้วแต่มัน drop ลง
เกือบแล้ว
drop ลงเพราะแบบคอมเมนต์ตัวเอง
อ๋อเหรอคะ
เอออย่าคอมเมนต์ตัวเอง
ไม่ใช่อ๋อเหรอคะใช่ค่ะ ไม่ต้องมาทำเป็นอ๋อตัวเองรู้ดี
อันนั้นคือท่าของเอ็มหมดเลยค่ะ
มาค่ะ
ยากจังเลยอ่ะ
พี่บูมีทิชชู่เปล่า
5 4 3 มาค่ะ
ได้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 
เลือกกำเดาไหล
เป็นหวัดเป็นหวัดเป็นหวัด
ลองปะ
เออดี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 ก็มา
เอ๊ะมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว
จริงๆจริงๆเอมก็เอมครั้งสุดท้ายต่อไปเป็นน้ำรัวๆเอมครั้งสุดท้ายต่อไปเป็นน้ำรัวๆเอมเขาได้ของเขาแล้ว
เอ อ
เอมมาค่ะ
ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม
ลองปะ
ไม่ไหววะ
เอมพอแล้วลูกเอ้ยเอมไปเก็บตัวเอมไปเก็บตัวเอมผ่านแล้วเอมผ่านแล้วตามมา
ผมไม่ไหวแล้วดูหน้าผมหน้าผมแดงแล้วเนี่ย
น้ำเอาท่าเต้นทั้งเซต
เป็นหนูหนูจะรับได้เหรอคะ
ให้น้ำเอาท่าเต้นทั้งเซตของน้ำ
ได้
ขนลุกเลยว่ะ
มา
โอ้ยหนูจะร้องไห้
ไอ้นั่นของน้ำอะอะไรวะฮุกอะฮุกมีป่ะฮุก
ฮุกของหนู
ฮุกของหนูอะฮุกของหนูอะ
มันคู่
เนี่ย
อ๋อ
หน้าตาทุกอย่าง ยิ้มไว้เอาใหม่อีกทีค่ะ
จะร้องไห้แล้วค่ะจริงๆน่ากลัวมาก
พูดคำว่าลองป้าลองป้าอยู่แค่ในใจแต่เต้นท่าเต้นนั้นทั้งหมด
สามคนนี้หันหลัง
เราไม่ต้องพูดอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดอะไรสามคนนี้หันหลังน้ำมาค่ะ
อ่ะแล้วเขาจะเห็นหนูได้ไงคะ
ไม่เป็นไร แค่เรียกให้เขาหันมาให้ได้หันมาดิ
ถ้าอยากหันก็หันนะ
หันมาเลย
เต้นไปเรื่อยๆเต้นไปเรื่อยๆ
เต้นไปเรื่อยๆเรียกว่าหันมาสิหันมาสิให้ได้
ไม่ต้องพูดพูดแล้ว
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
เต้นเฉยๆ
มาค่ะ
เงียบก่อนลูกเงียบก่อนลูก ถ้าหันถ้าอยากหันก็หันนะ แค่นี้เขาไม่หันหรอกเปลี่ยนเสียงในหัวไปเรื่อยทำไมเขาต้องหัน ตรงไหนของหนูที่มีดีอะไรหนูมีดีอะไรทำไมเขาจะหัน
ดีขึ้นค่ะ
ตรงไหน
ดีขึ้น
อย่าคอมเมนต์ได้คำตอบไปเรื่อยๆ เออ
เออฉันไม่ได้ sexy อย่างเดียวฉันเป็นผู้หญิงที่สนุกด้วยนะจ๊ะ ฉันไม่คนละแบบกับผู้หญิงคนอื่นนะจ๊ะคิดในใจไว้ ฉัน sexy ด้วยฉันสนุกด้วยนะจ๊ะฉันมีครบนะ
แววตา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 
เอาความซนของแกออกมาอีก sexy ด้วยซนด้วยมันได้
เออ
เออ อย่างเงี้ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย sexy ด้วยซนด้วยใช่ character แกถูกค่ะ
ถ้าเขาอยู่กับหนูแล้วเขาจะมีความสุขแค่ไหน
ใช่อย่างนั้นเลยน้ำถูกค่ะ
พี่เอมันก็แค่ผู้หญิง sexy ไปเรื่อยๆแต่หนูว่า
ใช่ หนูมีดีกว่าตั้งเยอะ
หนูมีดีกว่านั้น
เออ ดีค่ะ
ให้ sexy หนูก็ sexy ได้นะคะ
เออ หนูเป็น sexy แบบซุกซนนะคะ หนูแบบว่าเป็นแบบนี้ของหนูนะคะ ดีค่ะ เรียกให้เขาหันมาให้ได้ค่ะ ดีค่ะ ดี เฮ้
โอ้ย
ย เฮ้ย เป็นเราเราหันแล้วอ่ะ
โอ้
เฮ้
โอ้
ย
โอ้
เออ เป็นเราเราหันแล้วอ่ะ
โอ้
เออ
ต้องรีบเลยต้องรีบเลยปอน
โอ้
เออ
พลาดเลยพลาดปอน
โอ้
sexy แบบซุกซนของหนูดีค่ะ
โอ้
ปอนปอนมาแล้วมาแล้วเร็วเร็ว
เออ
หนูทำอะไรได้อีกเยอะนะคะ
เออ ทำอะไรได้อีก
โอ้หนูทำอะไรได้อีกเยอะนะคะโอ้
เออดีค่ะ
ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม โอ้ไอ้นี่ก็จะซูมตลอดเวลาโอ้
โอเค เออ มันมา